เบียร์สตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมาก
Good, huh?
มาเป็นตัวเลย เขากำลังค้นหาสิ่งของหรือว่าศพของทหารเดินขึ้นหอคอย โอ้เหนื่อยมาก เราขึ้นมาที่หอคอยตรงนี้นะ
Pro retą, žinai, reikia ten kur nors. Tai
เป็นรูปร่างแบบโคตรโค้งงอๆอย่างเงี้ยทุกคน
ชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสอันนี้เป็น passion fruit หมากระพกลบ ทุกคนชิ้นละ130
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปในเขาเรียกว่าโบสถ์นะคะ นี่คือใหญ่มากทุกคนนี่คือโบสถ์เนี่ยคือโบสถ์นะคะ ซึ่งเราไม่ทราบว่าเราสามารถจะขึ้นไปบนหอคอยตรงนั้นได้ไหมทุกคน และตอนนี้กำลังจะหาทาง <laughs> อยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าเขาเปิดไหมนะคะ So beautiful ทุกคนแบบ ไม่คิดว่าที่นี่คือ Poland
Now people pray, you know?
คือแบบสวยมากแล้วก็ คือโบสถ์เขาสวยมากจริงๆตรงที่เอพักนะคะ ก็จะห่างจากเซ็นทรัลประมาณ 500 เมตรประมาณนี้นะคะ หรือถึงไหมเอไม่ทราบนะคะ แต่ตอนนี้คือทุกคนมันบรรยากาศดีมาก คือแบบสวยมาก ดู คือแบบตรงนี้เหมือนสต็อกโฮล์มเลยอ่ะ ตรงนี้เหมือนสต็อกโฮล์มเลยอ่ะแค่คนละเฉดสีเท่านั้น
So come till Shirka.
โอเค นี่เขากำลัง เขาเรียกอะไร <laughs> เพลงกันอยู่นะคะ สวดมนต์เหรอ
Guba.
ทุกคน มันช่องแคบมาก แล้วก็เดินได้แค่คนเดียวนะ นี่นะคะ ticket คนละประมาณ 140 บาทนะคะสำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กก็คนละ 70 บาทนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นหอคอยโอ้เหนื่อยมาก โอ้ my god ทุกคน ทุกคนดูรู
Nedaug liko, davai.
อ๋อถึงแล้ว โอ้ my god อะไรเนี่ย ว้าว โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะอาซิง คืออะไรไม่รู้ทุกคน ต่ำมาก โอ้ใช่ ทุกคนขาสั่นเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าข้างในจะแบบ อะไรเยอะแยะขนาดนี้ มันคืออะไรอ่ะ ว่าเขากำลังรีโนเวทนะคะ โอนสไตล์ โอ้โหยังไม่จบมีสิ้น เยี่ย เราต้องเดินไปข้างบนตรงนู้นทุกคน คือแบบ บ่ไหวแล้วเอ๊ะบ่ไหวแล้ว ให้ตายเถอะ180แล้ว คืออันนี้เป็นคร่าวๆนะ คือตอนนี้เรามาอยู่ตรงหอคอยนี้นะทุกคน เราขึ้นมาที่หอคอยตรงนี้นะ ใกล้แล้วทุกคนดู ใกล้แล้วเห็นหลังคาไหม yes ใกล้แล้ว เหนื่อยมากๆ ทุกคนดูอันนี้คือระฆัง ระฆังของโบสถ์ที่เขาใช้ตีเต้ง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 นะคะ เหนื่อยมาก มาค่ะ
300 steps.
โอ้โห ขาสั่นตอนนี้ เรามาถึงจุดนั่งพักแล้วนะคะ อยู่ตรงแบบ หน้าจั่วแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเรารอให้ ทัวร์ก่อนหน้านี้ไปก่อนนะคะ จะได้มีที่ว่าง Oh my god ว้าว ทุกคนใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว Oh my god อือฮึ
Oi.
โอ้ย
I go first, okay?
Yes okay ว้าว ดูอยู่ใต้บันไดแทนแล้วกัน <laughs> โอเค อ๋อ อ๋อเราเกิดมาเตี้ยแทบไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ว้าว
Tai jei kasdieną važiuoja, man kai reikia į Kauną važiuoja, tai pro retą kur reikia ten kur nors. Tai nu, jei tai žiedas žemiausias, bet trys žiedus turi sustot, net
น่ากลัวมาก แล้วคือพอมาอยู่จุดนี้ทุกคนพื้นที่ยืนไม่เยอะนะ พื้นที่ยืนไม่เยอะนะแค่นี้
Dabar pagirsim, sakysim, Rolandas privertė užlipti į bažnyčią.
แค่ นี้ พื้นที่ประมาณ2ห้องน้ำ
Ir dar
<laughs>
pusę komunijos.
โบสถ์นี้นะคะ มีอายุ ประมาณ600เกือบ700ปีแล้วนะคะ เห็นที่เป็นเว้าๆข้างบนไหม ก็คือตรงที่เอ๊บอกว่ามันคืออะไรนั่นแหละ ก็คือเป็นหลังคาของสวนเว้าตรงนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ เราพยายามหา ซื้อที่ซื้อตั๋วนะคะ แต่ว่าเครื่องที่ซื้อตั๋วอัตโนมัติเมื่อกี้มันเจ๊ง โอ้วิวสวยมาก นี่คือวิวสถานีรถไฟ ตอนเราจะเดินทางไป Sopot นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีตรงที่ซื้อบัตรนะคะ เราอยู่ที่ รถไฟแล้วนะคะ แบบเกือบไม่ทัน ซื้อแบบ5นาทีสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะ ไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษเลยทุกคน จะเป็นภาษาโปลิชทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนมาก สำหรับผู้ใหญ่2คน ราคารวม 90 คิดเป็นไทยก็ 96 บาทนะคะ ประมาณ 10 กว่าสถานีนะคะทุกคน บัตรนี้มีเวลา 3 ชั่วโมง เราเดินทางจากกระด้างไปถึง Sopot ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะคะทุกคน ไปเจอกันที่ Sopot ค่ะ พอเราเดินออกมาจากสถานีแล้วนะคะแล้วก็เดินตามผู้คนมาเลยมันจะมีป้ายทางออกนะคะ ก็เดินมาโอ้โห แล้วก็จะดูเหมือนเป็น มอลเล็กๆนะคะข้างล่าง ตอนนี้รู้สึกหิวน้ำมากเลย
Chodź
กรวยละ50 บาทนะคะ น้ำขวดละ40ถนนตรงนี้เรียกว่ามอนเชก
Monciak.
มอนเชก ฮัลโหล
O.
<laughs> มันพูดยากอะทุกคน คือที่นี่ดีมาก ถ้าใครมา Poland มากดังแนะนำให้ทุกคนมาต่อที่ Sopot เลย เพราะว่าห่างกันนั่ง รถไฟมาประมาณ 20 นาทีทุกคน แล้วมันเป็น ที่ที่ เหมือนกับว่าติดกับ beach อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือดูที่นั่งชิลดิ โคตรดีอ่ะ แบบร้านน่านั่งมาก เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด service นักท่องเที่ยวนะคะ เราอยากรู้ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็เข้าไป ถาม information ตรงนี้ได้ เมืองนี้ก็ สวยดี เหมือนกระดานสวย อ๋อ อันนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะ โมโลโฮเทล
Kultura.
วาดสวยมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ สวยมาก
Hola, Flying Tiger.
Yeah ยังสิ โอ้โห นั่นคนหรืออะไร So many people because today is Sunday.
Mm.
เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันอาทิตย์คนก็เลยแบบเยอะมาก
Krzywy domek.
ชีวิดม
Mm.
ตรงนี้จะเป็น ตึกแบบทุกคนแลนด์มาร์ค คนมาที่นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือนเป็นศูนย์การค้าข้างในนะคะ แล้วก็ จะเป็นรูปร่างแบบคดโค้งงอๆอย่างเงี้ยทุกคน ก็คือต้นไม้บังนั่นเอง Coffee shop อันนี้ก็ coffee shop
To.
มาค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เราจะไปเพื่อให้รู้ อันนี้เป็นบาร์
Aha, ja. Ja.
เป็น
Klub pokojny.
บาร์แล้วก็เป็นดิสโกเทคตอนกลางคืนนะ โอเค เราจะลงไปข้างล่างกัน แล้วก็ไปดื่มกาแฟกันค่ะ ไป
ทุกคนเค้กน่ากินมาก เค้กสตรอเบอรี่ชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสอันนี้เป็น passion fruit หมากกระพกลบ <laughs> ทุกคนชิ้นละ130ชิ้นละ130 บาท โอเคเลยนะ แล้วก็
ทุกคนของหวานเรามาแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยโอ้อันนี้เป็นไอศครีมปั่นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นร้อน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ประมาณ800 บาทนะคะทุกคนโอ้วิวดีมาก อันนี้เอ็นนั่งกินอยู่ที่ตึกโค้งๆนะคะ <laughs> มันชื่อตึกอะไรอะลืมแล้วอะ Now I do it like normal time. How you think? Wow, so nice. ทุกคนคือดีมาก ที่ Sopot คือดีมาก สวยมาก พื้นที่เยอะ ไม่แออัด แม้ว่าคนจะเยอะ แต่ที่นั่งที่พักอะไรก็เยอะทุกคน คือมันดี แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาไม่แพงมาก คือสำหรับคนไทยเราอะสามารถมาได้แบบโอเคเลย ไม่ถือว่าแบบหนักหนาสาโหดอะไร
Thai ice.
ทุกคนที่นี่เขาบอกว่ามีไทยไอศครีมด้วยอ่าฮะ so here
Det är riktigt thai eller sådär.
so there อ๋อทุกคนเป็นแบบนี้เราก็คิดว่าเป็นพาไอติมอารมณ์แบบว่าเป็นแบบไทยแท้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอติมทอดเหรอ ไม่ใช่ ไอติมขูดๆน้ำแข็งๆอ่ะทุกคน อันนี้คาเมบอกว่าเป็น ชีสที่เขาทำมาจาก แพะหรอหรืออะไรที่แบบ จากภูเขาเลยอะทุกคนแบบ original ของเขาอะไรเงี้ย เดินทางมาไกลนะเนี่ย <laughs> ถ้าทุกคนอยากไปดูวิวตรงโน้นนะคะ ต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อน ต้องมาซื้อบัตร เข้าที่ตรงนี้นะคะ ที่
Stone from sea.
นี่เขาจะแบบ เขาจะเด่นเรื่อง พวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนสวยมาก แล้วเขามาทำเครื่องประดับนะคะ ราคาก็ประมาณ 350 บาทขึ้นไปนะคะเฮ้ยก็ไม่แพงนะ สวยค่ะ เยอะมากแถวนี้เขาจะแบบเยอะมากค่ะ แล้วก็หินที่ได้ก็คือหินจาก
For example, then to
ทะเลเลย so big โอ้ใส่ยังไงล่ะนั่นน่ะโคตรใหญ่เลย คือแบบยาวไปถึงนู่นเลย ทุกคนอันนี้น่ารักมาก คือประมาณ 650 บาทนะทุกคน อันนี้ก็ประมาณ 140 โครนน่ารัก ร้านเมื่อกี้ที่เราผ่านมาน่ะ 400 โครน แต่อันนี้แค่แบบ 140 โครน น่า รัก
So we take.
โยอิส โคนในเพิ่งออกจากช็อปมาสวยไหม เป็นรูปผึ้ง แล้วก็สีเหลืองๆนั่นคือเป็นอัมพันธ์แท้นะคะแบบ สวยมากทุกคน อันนี้คือ 4,000 บาทนะ แล้วก็เป็นเส้น เป็นทองแบบนี้นะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้เรากำลังจะต่อแถวเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็น beach แล้วก็เป็นวิวให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน คนเยอะมาก นี่คือเป็นหาดของเขานะคะทุกคน หาดนี้ โอ้คนเยอะมาก คือ เขามาอาบแดดกันนะทุกคนเยอะมาก อ๋อ มีสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ด้วย อ่านข่าวเมื่อคืนนี้นะคะ เขาบอกว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบร้อนมากของที่นี่นะคะ ของโปแลนด์เนาะ แล้วก็พวกสาหร่าย แล้วก็อะไรที่อยู่ข้างล่างใต้ทะเลอะทุกคน มัน คืออากาศมันร้อนมาก แล้วมันก็เหมือนมันเน่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันก็ลอยขึ้นมา ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นสีดำๆบนฝั่งอะน่ะ มันเป็นสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นปะ แล้วมันก็จะแบบลอยขึ้นมา แล้วมันก็แห้ง แล้วมันก็ส่งกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ย แต่คนก็ ไม่หวั่นนะจ๊ะ <laughs> คนเขาก็ไม่หวั่นนะจ๊ะ เพราะว่านานทีปีหนอากาศเขาจะดีทุกคน ซึ่งอาทิตย์หนึ่งขนาดช่วงหน้าร้อนช่วงนี้นะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย จะมีแดดอยู่ประมาณ2วันค่ะ นอกนั้นก็ฝนตกนะคะ และทุกคนก็ไม่หวั่นที่จะมาเล่นน้ำหรือว่ามาอาบแดดกันนะคะ ทุกคน ช่วงหน้าร้อนนะคะ เราจะจ่ายบัตรเข้ามาคนละ100บาทนะคะ ส่วนหน้าหนาวหรืออะไรเงี้ยก็เข้าฟรีแล้วบอกว่าจุดชมวิว จุดขึ้นเรือไปที่ต่างๆ แล้วก็ เป็น ที่เขาเรียกว่าอะไร boat แฮมอะทุกคนเป็นท่าเรือ เขาเรียกว่าเป็นท่าเรือนะคะ เราสามารถที่จะซื้อทริปแล้วก็เขาจะพาเราล่องเรือนะคะทุกคน <laughs> คนละ700ค่ะทุกคนเรือตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังหาที่นั่งกินข้าวนะคะ ซึ่งแบบว่า โอ้ my god คนเยอะมากทุกคน คือถ้าใครจะมาเอ๊ะแนะนำนะคะ อย่ามาวันหยุดเด็ดขาดนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คืออย่ามานะ คือแทบไม่มีที่ว่างเลยอะ กว่าจะได้ที่ว่างนะทุกคน อันนี้ดู คนรอต่อแถว ซึ่งคาเมลเสื้อขาวๆนู่นกำลังยืนรอต่อแถวสั่งอาหารอยู่นะคะ ที่นี่เป็นเมืองแห่งคนที่ชอบเบียร์เลยนะคะ เพราะว่าเบียร์ที่นี่จะมีรสชาติมีหลายรสชาติมากทุกคน จะมีรสชาติเลมอนนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ คือพวกรสชาติผลไม้ต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้เอาเบียร์สตรอเบอรี่นะคะ รสสตรอเบอรี่ แก้วละ170นะคะ แก้วนี้นะมาชิมกัน ค่ะดู อร่อยมาก
Good, huh?
มาเป็นตัวเลย คือที่นี่นะคะ ถ้ามาที่นี่เขาจะนิยมกินปลาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นปลาทอดแล้วก็มีสลัดต่างๆนะ ก็คือแต่ละอย่างเขาจะชั่งตามน้ำหนักนะคะ ทุกคน แล้วแต่ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือ1,220 บาท Westerplatte.
โอเค ทุกคนเห็นตรงนี้ที่เขาล้อมไว้ไหมคะ ที่เขาล้อมไว้นะคะ ข้างในเนี้ยก็คือ ตอนนี้เขากำลังค้นหาสิ่งของหรือว่าศพของทหารที่เกิดการเสียชีวิตตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ คือตอนนี้เขาก็กำลังหาอยู่นะคะ แล้วเขาก็หาสิ่งของมาได้แล้วทั้งหมดประมาณ 50,000 กว่าชิ้นนะคะ กว่าอย่างเลยนะคะ ทั้งร่างคนทั้งสิ่งของอาวุธต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังหาเพิ่มอยู่ค่ะ โอเค ต่อไปเราจะไปดู signature ของที่นี่เลย ทุกคนที่มาที่กระไดส์ต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่2ด้วยนะคะ ตรงนี้คือที่พำนักของทหารก่อนหน้านี้นะคะ เป็นซากปรักหักพัง สามารถเข้าไปข้างในได้ อันนี้เป็น information ต่างๆนะคะ เราสามารถอ่านประวัติศาสตร์ของที่นี่ได้เลยนะคะ ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ บางทีมันก็แบบอารมณ์แบบสะเทือนใจอะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบหดหู่อะ ที่หดหู่มากที่สุดเลยก็จะเป็นอัลชวิทซ์นะคะ ส่วนที่นี่จะเป็นอันดับ2เนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดูจากคลิปของอัลชวิทซ์ก็คือเข้าไปดูนะได้เลยนะคะ เอได้ทำคลิปไว้อยู่นะคะ อันนั้นแบบหดหู่มาก
Nigdy więcej wojny.
ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนอนุสาวรีย์นะคะ ชื่อว่า Westerplatte เป็นคาบสมุทรในกดัญสนะคะ ที่ประเทศโปแลนด์เนาะ จะตั้งอยู่บนปากชายฝั่งของทะเลบอลติกค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้ทุกคนเห็นปะ มันจะเป็นท่าเรือต่างๆเยอะมากนะคะ ก็คือมันจะเป็นที่ตั้งของสถานีขนส่งทางทหารของโปแลนด์นะคะ นี่เลย และตรงนี้ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ในความทรงจำของผู้พิทักษ์โปแลนด์นะคะ จะมีชื่อเสียงในเรื่องของBattle of Westerplatte นะคะ ซึ่งเป็นการปะทะกันในการทำสงครามครั้งแรกนะคะ ของกองทัพโปแลนด์แล้วก็เยอรมันนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็เป็นการรบครั้งแรกของสงครามโลกครั้งที่2ตรงนี้เลยนะคะ แล้วที่ป้ายตรงนู้นขาวๆที่เขาเขียนไว้ไกลๆก็คือ no more war นะคะ ก็คือเขาไม่ต้องการที่จะมีการทำสงครามอะไรอีกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมธงของประเทศโปแลนด์ก็คือขาวแดงนะคะ